สวัสดีค่ะ Lovely Sakura และพี่แตงกวามาแล้ว เนื่องด้วยความลับก็เริ่มจะขาดแคลนไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยต้องขุดเก่าๆเนี่ยมา replay ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสูตรโกงที่ทุกคนย่อมรู้ดีนะคะว่าเราสามารถทำให้พวกลูกสมุนยากุซ่าเนี่ย ถ่วงเวลา stop เขาเอาไว้ได้นะด้วยการวางยาเต้นหรือไม่ก็พายุหมุนนะคะอ่ะทำไมไม่มา เดี๋ยวไปดูก่อนนะ คืออันนี้วางไว้ทั้งยาเต้นแล้วก็ยาหัวโตเลยนะคะ คงไม่ใช่ว่าหัวโตแล้วติด ไม่หรอกมั้ง อ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อย ทำไมไม่มา อ๋อ กำลังเต้นอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือไม่ว่างนะ ไม่ว่างค่ะ กำลังเต้นอยู่ แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีสูตรโกงนะคะ ที่ถ่วงเวลาเขาได้นะ แล้วก็สามารถที่จะจัดการเขาในระหว่างที่เขาเต้นนะ อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ ในนี้เนี่ยเราสามารถดูแมปทั้งหมดของรังยากุซ่าได้นะคะ ด้วยการขยายร่างนั่นเอง เชื่อว่า FC เก่าเนี่ยรู้ความลับนี้อยู่แล้วนะคะ นี่เลยก็จะเห็นแบบแปลนทั้งหมดในรังยากุซ่าสีชมพูค่ะ
เรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 